สวัสดีค่ะ พบกับเหมือนวาด Garden นะคะ เหมือนวาดก็มีเรื่องดีๆ มีประโยชน์มาฝากนะคะสะระแหน่เป็นพืชสมุนไพรตามธรรมชาติ ที่มีการนำใบแล้วก็น้ำมันมาใช้ประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างยาวนานเลยนะคะ อีกทั้งเป็นยาพื้นบ้านสำหรับรักษาโรคแล้วก็อาการต่างๆ เช่นบรรเทาอาการปวด ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อย หรือใช้เป็นสารต้านเชื้อแบคทีเรีย นอกจากนี้นะคะ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับรสหรือกลิ่นของสะระแหน่จากยาสีฟัน ขนม จากจานอาหารต่างๆ รวมถึงใช้เป็นสารแต่งกลิ่นในสบู่แล้วก็เครื่องสำอางอีกด้วยนะคะ สะระแหน่นะคะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปยุโรป แล้วก็แพร่กระจายพันธุ์ไปทั่วเลยนะคะ ในภูมิภาคอื่นๆของโลก โดยเฉพาะเขตร้อนแล้วก็เขตอบอุ่น แล้วจึงมีการพัฒนาสายพันธุ์เองนะคะ ตามธรรมชาติเพื่อการอยู่รอดตามสภาพอากาศของถิ่นต่างๆ ที่กระจายพันธุ์ไปทั่ว หรือเกิดจากการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์นะคะ เช่น สะระแหน่ไทยสะระแหน่ฝรั่งสะระแหน่ยวนสำหรับประเทศไทยนะคะ เชื่อกันว่าสะระแหน่เนี่ยถูกนำเข้ามาในเมืองไทย ในช่วงรัชกาลที่ 3 สมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยชาวอิตาเลียน ชื่อนายสารนีด้วยเหตุผลนี้จึงสันนิษฐานว่าสะระแหน่มาจากชื่อของนายสารนีนี่เองค่ะ ประโยชน์ของสะระแหน่นะคะ ก็ป้องกันโรคโลหิตจาง ใบสะระแหน่เนี่ย100 กรัมมีปริมาณธาตุเหล็ก 4.8 กรัม จึงเหมาะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ผู้หญิงที่มีประจำเดือนมากๆนะคะ ช่วยไล่ยุงนะคะสะระแหน่เป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่มีกลิ่นหอมแล้วก็ฉุนแรง จึงสามารถนำมาไล่ยุงได้ แบบที่เห็นผลเลยค่ะ เพียงแค่นำใบสะระแหน่มาบดขยี้ให้มีกลิ่นฉุน จากนั้นนำไปใส่ภาชนะแล้วก็วางตามมุมอับของบ้านนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะสะระแหน่ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น เพียงนำใบสะระแหน่มาบดแล้วพอกที่ผิวนะคะ แก้อาการหวัดนำใบสะระแหน่สดมาสูดดม ช่วยบรรเทาอาการหวัด คัดจมูกน้ำมูกไหล แก้อาการหวัด อาการไอ และก็โรคหอบหืด รักษาโรคร้อนในนะคะ ใบสะระแหน่เป็นยาเย็นช่วยดับพิษร้อนขับเหงื่อออกจากร่างกาย อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเบต้าแคโรทีน ในใบสะระแหน่ช่วยบำรุงและรักษาดวงตา ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระจากออกจากร่างกาย ลดริ้วรอยคล้ำใต้ตานะคะนำใบสะระแหน่มาบดให้ละเอียดแล้วคั้นเอาแต่น้ำใบสะระแหน่กับน้ำผึ้งเล็กน้อย ผสมให้เข้ากัน แล้วนำมาทาที่ใต้ตาทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีแล้วล้างออกนะคะ ลดความเครียด ใบสะระแหน่มีสรรพคุณบรรเทาอาการเครียด บรรเทาอาการปวดศีรษะไมเกรนน้ำมันสะระแหน่ช่วยให้สมองปลอดโปร่งลดอาการปวดศีรษะ โดยช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตให้ดีขึ้น แก้อาการหน้ามืดตาลายนะคะนำใบสะระแหน่มาต้มน้ำดื่มกับขิงสด ช่วยทำให้รู้สึกสดชื่นผ่อนคลาย แก้อาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะได้ สะระแหน่มีประโยชน์มากมายขนาดนี้แล้วนะคะ หลายคนก็คงเริ่มอยากกินสะระแหน่ให้มากขึ้น ปกติก็นิยมนำสะระแหน่มาตกแต่งกินอาหาร แล้วก็ใช้รับประทานอาหารประเภทยำต่างๆ หรือรับประทานเป็นผักสด แล้วยังสามารถดื่มเป็นชาได้อีกด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ